เป็นตัวเองคือเสรีภาพของชีวิต Rhonda Byrne คุณเคยรู้สึกไหมว่าชีวิตเหมือนโดนบังคับให้เป็นอะไรบางอย่างอยู่ตลอดเวลา ต้องเก่ง ต้องแกร่ง ต้องนิ่ง ต้องสำเร็จ ต้องเป็นทุกอย่างตามที่คนอื่นนั้นชอบ จนบางครั้งเนี่ยเราก็ไม่รู้แล้วว่าตัวเองจริงๆเนี่ยเป็นใครกันแน่ คุณเป็นอยู่ไหมครับ หรือว่าอาจจะเคยเป็น แล้วพอเรานะไม่เป็นตัวเอง ว่าทำไมชีวิตมันฝืดนะ ทำไมชีวิตฉันมันหนักจังเลย ทำไมมันเหมือนกับดึงดูดแต่เรื่องเดิมๆ ไม่มีผลลัพธ์คืบหน้าเลย ทั้งที่ตอนนี้นะครับ เราก็พยายามเปลี่ยนมากแล้ว เป็นอยู่ไหมครับ และเรื่องนี้ครับ Rhonda Byrne บอกไว้ว่า แรงดึงดูดทำงานกับความเป็นคุณจริงๆ ไม่ใช่ภาพที่คุณพยายามแสดงออก เพราะจักรวาลนั้นไม่ได้ตอบสนองต่อคำพูด มันสนองต่อตัวตนที่คุณเป็นอยู่ข้างใน วันนี้เราจะมาคุยกันแบบลึกๆ ชัดๆ ว่าอิสรภาพภายในคืออะไร และทำไมมันเป็นประตูของกฎแห่งแรงดึงดูด และคุณจะปลดล็อกตัวตนที่แท้จริง ให้ชีวิตนั้นเริ่มที่จะมีสิ่งดีไหลเข้ามาแบบไม่ต้องฝืนได้ยังไง ถ้าพร้อมแล้วไปฟังทีละข้อกันครับ ข้อหนึ่ง อิสรภาพภายในเริ่มจากการที่เรานั้นยอมรับตัวเอง แบบไม่ต้องพิสูจน์ตัวเองกับใคร ก่อนที่คุณนั้นจะเป็นอิสระจากโลกนี้ เราจะต้องเป็นอิสระจากสารในหัวเราซะก่อน คนส่วนใหญ่ไม่ได้ติดคุกเพราะโลกนะครับ แต่ติดคุกเพราะว่าต้องพิสูจน์ตัวเองอยู่ตลอดเวลา เงินงานความรักต้องพิสูจน์ตลอดเลย หรืออาจจะเป็นชื่อเสียงเงินทองก็ได้ ต้องพิสูจน์ว่าฉันเนี่ยดีพอ เก่งพอ คู่ควรหรือเปล่า แล้วพอเราต้องพิสูจน์ เราก็จะใช้ชีวิตไปกับการขออนุญาตให้ตัวฉันเองเนี่ยมีค่า เป็นอยู่ไหมครับ ในหนังสือ The Secret นะครับ เขาบอกว่าแรงดึงดูดจะไหลเข้าหาคนที่อนุญาตให้ตัวเองมีสิ่งดีๆก่อน ไม่ใช่คนที่นั่งรอให้โลกมายืนยันคุณค่าให้ คุณไม่ต้องได้ครบก่อน ถึงจะมีคุณค่านะครับ คุณมีค่าตั้งแต่ตอนนี้ แม้จะยังไม่สมบูรณ์แบบก็ตาม แต่ถ้าคุณนั้นรอให้ทุกอย่างสมบูรณ์ก่อน คุณจะไม่มีวันได้ใช้ชีวิตในพลังที่เต็มที่จริงๆ การยอมรับตัวเองไม่ใช่การปล่อยปละละเลย มันคือการบอกว่าฉันเห็นตัวเองมีคุณค่า แล้วก็พัฒนาอย่างต่อเนื่องในแบบคนที่รักตัวเอง ไม่ใช่คนที่ลงโทษตัวเอง การที่เรานั้นต้องพิสูจน์เนี่ยมักจะเกิดจากแผลเดิมอาจจะเป็นประสบการณ์ในอดีต วัยเด็กวัยกลางคน หรืออาจจะเป็นปัจจุบันนี้ก็ได้ พอแผลนี้อยู่ครับ เราจะวิ่งหาการยอมรับทั้งชีวิต แต่แรงดึงดูดจะไม่ไหลเข้าหาคนที่กำลังวิ่งขอ มันไหลเข้าหาคนที่ยืนอยู่ในคุณค่าของตัวเอง ยิ่งคุณยอมรับตัวเองเร็วเท่าไหร่ ชีวิตก็จะยิ่งไหลเร็วเท่านั้น เพราะคุณหยุดเสียพลังกับการพิสูจน์ แล้วเอาพลังเนี่ยไปสร้างสิ่งใหม่แทน พอคุณยอมรับตัวเอง สนามพลังงานคุณจะนิ่ง คนรอบตัวจะสัมผัสได้ว่า คนคนนี้ไม่ต้องการให้โลกมาช่วยยืนยันตัวเขา แล้วโอกาสดีๆจะกล้าเข้าหาครับ ก่อนนอนนะครับ ลองฝึกพูดกับตัวเองช้าๆว่า ฉันยอมรับตัวเองตรงนี้ แม้จะยังไม่สมบูรณ์ ฉันเชื่อ ฉันคู่ควรกับสิ่งดีๆ พูดให้คุณรู้สึกมีอารมณ์ร่วมจริง พูดแบบนี้บ่อยๆครับ ข้อสอง ตัวตนที่แสดงเท่ากับแรงดึงดูดที่ฝืด ตัวตนแท้เท่ากับแรงดึงดูดที่ไหล ใครบ้างครับที่เคยฝืนเป็นคนที่ไม่ใช่ตัวเองเลย แล้วก็เหนื่อยใจ จนแบบบางครั้งก็ใจแห้งบ้างครับ ใจแห้งคือมันแบบมันหมดกระจิตกระใจไปแล้วครับ เวลาคุณฝืนเป็นภาพที่คนอื่นอยากจะเห็น อยากให้เป็น คุณได้กำลังส่งสัญญาณพลังงานว่า ฉันไม่โอเคกับตัวเองจริงๆ ฉันไม่เชื่อในตัวเองเลย ฉันไม่มีคุณค่า และแรงดึงดูดนะครับ จะสะท้อนสิ่งที่สอดคล้องกับสัญญาณนั้น เช่น เราก็อาจจะไปเจอคนที่ไม่เห็นค่าเรา อาจจะเป็นเพื่อน เป็นเจ้านาย เป็นใครก็ตาม หรืออาจจะเจอบางงานที่เรานั้นฝืนใจ และบางครั้งเนี่ย ก็อาจจะต้องเจอชีวิตที่ต้องดิ้นรน พยายามตลอดเวลา แต่พอคุณนั้นตัดสินใจเป็นตัวเองจริงๆ คุณได้ส่งสัญญาณกับจักรวาลได้ ว่าฉันอยู่กับตัวเองได้ และจักรวาลจะพาสิ่งที่อยู่กับคุณเข้ามา สิ่งที่อยู่กับคุณคืออะไรครับ จริงๆแล้วเราเนี่ยเกิดมาพร้อมกับความมั่งคั่งร่ำรวย มันอยู่กับเราตลอดอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเราสงสัยในตัวเอง เราไม่เคยส่งสัญญาณกับจักรวาล จักรวาลก็เลยอาจจะเก็บไว้ในตู้เซฟจักรวาลก่อนครับ พอคุณตัดสินใจได้นะ เดี๋ยวมันจะส่งคืนกลับมาให้คุณนะครับ ภาพที่ฝืนนะครับ เท่ากับใช้พลังงานต้านชีวิต ก็เสมือนกับคุณเนี่ยพายเรือทวนน้ำตลอดเวลา ต่อให้คุณนั้นพายเก่งแค่ไหน ก็เหนื่อยอยู่ดีครับ ตัวตนแท้จริงเนี่ยมันคือเครื่องที่ถูกรหัสของคุณเอง คุณไม่ต้องพยายามมากครับ แค่เป็นตัวจริงของคุณก็เพียงพอแล้ว โลกจะรับสัญญาณได้ถูกต้อง การฝืนทำให้คุณกลัวการถูกเห็น เพราะในใจลึกๆคุณรู้ว่ามันไม่ใช่ตัวจริง จึงต้องระวังตัวเองตลอดเวลา สนามพลังงานก็เลยตึง เครียด อิสรภาพภายในเกิดจากการที่คุณกล้าบอกกับโลกว่า นี่แหละคือตัวฉัน ฉันคู่ควร มันชัดแล้วก็นุ่มในตัวเองครับ ถามตัวเองวันละหนึ่งครั้งครับว่า ตอนนี้ฉันกำลังใช้แรงเพื่อเป็นตัวเอง หรือว่าใช้แรงให้เป็นคนอื่นที่อยากให้เป็นกันแน่ ลองตอบตัวเองนะครับ แค่คุณเห็นนะครับ ชีวิตก็จะเริ่มคลายแล้วครับ ข้อสาม อิสรภาพภายในคือการเลิกขออนุญาตโลกได้แล้วครับ เรามักจะโตมาแบบขออนุญาตครับ คุณพ่อคุณแม่คุณครู คุณเพื่อน คุณแฟน ใครก็ตามครับ จนลืมว่าชีวิตเรามันก็เป็นของเรานะครับ หลายคนติดนิสัยถามโลกก่อนเสมอ เช่นถามเพื่อนว่าทำได้ไหม ถามแฟนว่าควรไหม ถามเพื่อนๆว่าเขาจะว่าฉันไหม ถามเพื่อนว่าเขาจะรักฉันไหม นี่คือคุกที่มองไม่เห็นครับ ถามแต่คนอื่นยกเว้นถามตัวเอง แล้วมันก็รอให้เราเนี่ยได้คำตอบจากคนอื่น นี่คือนิสัยเดิมๆของเราครับ แทนที่เราจะใช้เสียงหัวใจตัวเอง รอนด้า เบิร์นเนี่ยพูดชัดว่าสิ่งที่คุณอยากได้เนี่ยจะไม่เข้ามาในชีวิตคุณนะ ถ้าคุณยังไม่อนุญาตให้ตัวเองมีมันแล้วก็รู้สึกถึงมันก่อน การขออนุญาตโลกมากไปทำให้คุณห่างจากสัญชาตญาณตัวเอง แล้วก็ขาดความรู้สึกคู่ควรครับ ขาดความเชื่อมั่นในตัวเองด้วย สุดท้ายนะคุณจะไม่เชื่อมั่นตัวเอง แล้วก็ไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยต้องการอะไรจริงๆกันแน่ เพราะฉะนั้นคนที่มีอิสรภาพภายในเนี่ยเขาจะเลือกทุกอย่างจากความรู้สึกจริงๆของตัวเองก่อน ไม่ใช่จากคนอื่นครับ แรงดึงดูดเนี่ยชอบคนที่เร็วแล้วก็กล้าตัดสินใจเลือก เพราะการเลือกก็คือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนกับจักรวาล ใครเคยดูภาพยนตร์นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นซีรีส์ The Secret ก็ได้นะ จักรวาลต้องการความเร็วความชัดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีสัญญาณชัดว่าคุณกำลังจะไปที่ทางไหนเนี่ย จักรวาลเนี่ยจะส่งสิ่งนั้นตอบกลับคุณเร็วมากๆครับ เพราะฉะนั้นเลิกขออนุญาตโลก แล้วทำตามหัวใจตัวเองครับ ข้อสี่ ความสุขนั้นไม่ใช่ปลายทาง แต่คือคลื่นเปิดทางเท่านั้น หลายคนคิดว่าต้องได้ก่อนแล้วค่อยสุข แต่ The Secret บอกว่าคุณจะต้องอยู่ในคลื่นแห่งความสุขก่อนนะครับ แล้วก็สนุกตื่นเต้นนะครับ ก็คือ joy happy นั่นเองนะครับ สิ่งดีๆจึงจะเข้ามาได้เร็ว ความสุขที่ว่านะต้องไม่ใช่ความสุขจอมปลอมนะครับ คือสร้างภาพอันนี้ไม่ใช่ แต่คือความสุขแบบอยู่กับตัวเอง แล้วก็รู้สึกโอเคจริงๆ เพราะคลื่นนี้ครับเป็นคลื่นของพลังงานที่สว่างนะทำให้สนามพลังงานเปิดได้ มันเหมือนกับคุณเนี่ยไขกุญแจเปิดประตูครับ ความสุขเป็นสัญญาณว่าคุณกำลังสอดคล้องกับพลังงานของจักรวาล เวลาคุณสุขใจคุณไม่ต้องฝืนตัวเองเป็นใคร และนี่คือช่วงเวลาที่ไวเบรชั่นคุณสูงมากเลยครับ พลังงานความสุขทำให้คุณนั้นมีไอเดียดีๆ มองเห็นโอกาสมากขึ้น และสมองจะไม่อยู่ในโหมดเอาตัวรอด มันจะเปิดรับ คุณเคยสังเกตไหมครับ เวลาที่เราเป็นทุกข์ใจ เราไม่มีไอเดีย ไม่มีกระจิตกระใจเลยครับ ยิ่งคุณฝึกให้ตัวเองมีความสุขง่ายเท่าไหร่ เร็วเท่าไหร่ คุณจะยิ่งดึงดูดสิ่งที่ใช่เร็วเท่านั้น เพราะคุณได้ส่งสัญญาณกับจักรวาลแล้วว่า ฉันเนี่ยคือคนที่พร้อมรับแล้วนะ ความสุขนี่ไม่ต้องรอเหตุผลใหญ่ครับ แค่ได้อยู่กับความจริงของตัวเองก็สุขได้แล้ว เพราะฉะนั้นทุกอย่างครับที่เกิดขึ้นในชีวิตเนี่ยมันสามารถแปลงเป็นความสุขได้ ให้อภัยครับ หาบทเรียนนะครับ ขอบคุณนะก็ทำให้คุณมีความสุขมากนะครับ อย่างน้อยนะครับ คุณก็ได้เข้าสู่ vibration ดีๆ ไม่ใช่ vibration ที่เป็นลบครับ ข้อ ห้า จงปลดล็อกตัวตนที่แท้จริง ด้วยการที่คุณนั้นซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเอง อิสรภาพภายในไม่ได้เริ่มจากความคิดนะครับ มันเริ่มจากการที่เรายอมรับความรู้สึกจริงๆของตัวเองซะก่อน คนเราเนี่ยติดคุกง่ายที่สุดตอนโกหกความรู้สึกของตัวเองครับ เช่น ไม่เป็นไร ฉันโอเค ทั้งที่ในใจอ่ะโคตรแย่ครับ บางครั้งเราก็บอกว่าช่างมัน ทั้งที่เราก็คาใจครับ เป็นบ่อยใช่ไหมครับ หรืออาจจะเคยเป็น หรือบางท่านก็อาจจะเป็นอยู่ตอนนี้นะโอป้าเชื่อ และความรู้สึกนี้กดดันมากๆครับ มันเหนื่อยใจนะ มันหมดพลังงาน พอเรากดความรู้สึกแบบนี้บ่อยๆเข้า สนามพลังงานก็จะอยู่ในคลื่นสับสนครับ คือมันไม่โอเค แต่ต้องแกล้งว่าโอเค อันนี้สับสนครับ มันจะเป็นคอนฟลิกต์ในแง่ของพลังงานนะครับ แล้วแรงดึงดูดก็จะสับสนตาม ความรู้สึกคุณเนี่ยมันเป็น จี พี เอส ครับ ถ้าคุณนั้นไม่ฟัง จี พี เอส คุณจะหลงทางครับ การกดความรู้สึกตัวเองทำให้สนามพลังงานรู้สึกหนาแล้วก็หนัก เครียด กดดัน คนอื่นก็เข้าหาเราแบบไม่รู้จะเข้าหายังไง เพราะเรามีพลังแห่งการต้าน ถ้าเราซื่อสัตย์กับความรู้สึก มันไม่ได้แปลว่าเราแพ้หรือว่าอ่อนแอนะครับ คือโลกภายนอกเนี่ย ตั้งแต่เราเกิดมาเข้าโรงเรียนเนี่ย คนมักจะมองว่าการที่เราแสดงออกถึงความรู้สึกแบบนี้มันคือแย่ จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับ ในแง่ของจิตวิญญาณ ยิ่งเราซื่อสัตย์กับตัวเองเท่าไหร่ มันคือการจริงจังกับตัวเองครับ เพราะตอนที่คุณซื่อสัตย์กับตัวเองเนี่ย คุณได้ยอมรับแล้วว่าคุณกลัวนะ คุณเสียใจ คุณกำลังรู้สึกอ่อนแอ คุณได้มีประสบการณ์ คุณได้ปลดปล่อยอารมณ์นั้น แล้วคุณสังเกตไหมครับ ช่วงระยะเวลาหนึ่ง มันจะค่อยๆดีขึ้นเอง เพราะคุณยินดีให้ตัวเองปลดปล่อยครับ มันก็เป็นศาสตร์ของอารมณ์ที่โอป้าแนะนำเพิ่มเติมนะ ให้เอาไปใช้นะครับ และเมื่อคุณนั้นเริ่มยอมรับความรู้สึกตัวเอง คุณนะจะปลดล็อกตัวเองทีละขั้นทีละตอนครับ ถามตัวเองบ่อยๆครับ ตอนนี้ฉันรู้สึกอะไรจริงๆ และมันไม่เป็นไรครับ หากคุณจะรู้สึกแย่ หรือว่าอาจจะรู้สึกดีในบางวัน คุณก็เป็นแค่มนุษย์คนหนึ่งครับ ที่อาจจะมีในแง่ของเปราะบาง ก่อนหน้านี้โอป้าทำพอดแคสต์เกี่ยวกับเรื่องของพลังของความเปราะบางไปแล้ว ซึ่งโอป้านะครับก็แปลนะครับมาจาก เท็ด Talk นะครับ ก็ลองไปฟังกันดู ความเปราะบางไม่ใช่ความอ่อนแอนะครับ เพราะคุณเป็นมนุษย์ที่เข้มแข็ง คุณจึงอนุญาตให้ตัวเองนั้นเปราะบางได้นะครับ เพิ่งลงไป หนึ่งถึงสอง วันก่อนหน้านี้ลองไปกดฟังได้ครับ ข้อหก อิสรภาพภายใน คือการที่คุณกล้าปล่อยสิ่งที่ไม่ใช่ แม้คุณจะยังกลัวก็ตามครับ ของที่มันไม่ใช่เนี่ยมักจะไม่หลุดจากเราหรอกครับ เพราะความกลัวที่เรายึดไว้ แรงดึงดูดเนี่ยทำงานเหมือนกับแก้วน้ำครับ ถ้าคุณยึดอะไรเดิมๆไว้เต็มแก้ว ของใหม่ก็จะเข้ามาไม่ได้ อิสรภาพภายในคือการบอกว่า ฉันยอมให้ช่องว่างเกิดขึ้น เพื่อให้สิ่งที่ใช่เข้ามาแทนที่ คุณไม่ต้องมั่นใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนปล่อยครับ แค่รู้ว่ามันไม่ใช่แล้วก็พอ ความกลัวคือเพื่อนร่วมทางไม่ใช่เจ้าของชีวิต คุณทำทุกอย่างได้ แม้จะยังกลัว การปล่อยให้สนามพลังงานบางอย่างมันเกิดขึ้นคือการยินดีรับประสบการณ์ และสุดท้ายเนี่ยพอเรารับประสบการณ์เสร็จนะครับ ชีวิตก็จะเบา แล้วเดี๋ยวพลังงานจะฟื้นฟูกลับมา ชีวิตก็จะไหลดำเนินไปอย่างต่อเนื่องครับ และของที่ใช่ก็จะเข้ามาเร็วขึ้น เมื่อคุณนั้นเลิกยืนขวางมันด้วยของที่ไม่ใช่ จงเลือกหนึ่งสิ่งในชีวิตที่คุณรู้สึกไม่ใช่ แล้วค่อยๆปล่อยมันครับ เช่น ลดเวลา ลดพลังงาน ลดการอดทน ทีละนิด ทีละนิด จนคุณนะครับทำได้ดีมากขึ้น ข้อเจ็ด การเป็นก่อนคือสูตรลัดของแรงดึงดูด คุณอยากจะได้ชีวิตแบบไหนก็จงเป็นคนแบบนั้น รอนด้า เบิร์นบอกว่าให้คุณทำแบบนี้ครับ อย่าหลอกตัวเองครับ แค่จูนตัวตนให้ตรงกับสิ่งที่คุณอยากได้ก็พอ คุณอยากได้ความรักดีๆ คุณก็ต้องเป็นคนที่รักตัวเองดีๆซะก่อน คุณอยากจะได้ความสำเร็จ คุณก็ต้องเป็นคนที่เชื่อว่าตัวเองคู่ควรกับมันซะก่อน แรงดึงดูดเนี่ยจะไม่ตอบสนองต่อคำขอ แต่มันสนองตอบต่อตัวตนที่คุณเป็นตอนนี้ การเป็นก่อนทำให้สมองเริ่มเห็นทาง เพราะภาพคุณจะถูกยกระดับ การเป็นก่อนคือการส่งคลื่นชัดที่สุดในจักรวาล เพราะมันไม่ใช่คำพูด มันคือชีวิตจริงที่คุณกำลังเดินอยู่ ตัวตนใหม่จะมาเร็ว ถ้าคุณเลือกซ้ำๆในแบบคนใหม่ ถามตัวเองครับว่า คนเวอร์ชันที่ฉันอยากเป็นเนี่ย เขาตัดสินใจเรื่องนี้ยังไง เขามีบริบทนะ เขามีความคิดความเชื่อ เขามีพฤติกรรมอย่างไร แล้วเลียนแบบพฤติกรรมนั้นครับ ข้อแปด จงอยู่กับปัจจุบัน เพราะนั่นคืออิสรภาพที่แท้จริง อิสรภาพจะไม่มีกับคนที่ยังยึดติดอดีต หรือว่ากังวลอนาคต จนไม่เป็นอิสระในจิตใจจริงๆ อิสรภาพภายในคือการที่เรากลับมาอยู่ตรงนี้ บางครั้งนะครับ เราทำงานหนักเกินไปนะ เราวิ่งไล่ล่าเงิน เราวิ่งตามหาความสำเร็จ เป็นไหมครับที่เราเนี่ยลืมกลับมาทบทวนตัวเอง คือฉันต้องการอะไรกันแน่ ฉันมีความสุขไหมในตอนนี้ ฉันอยากจะพักหรือเปล่า หรือฉันอยากจะทำอะไร นั่นคือสิ่งที่คุณต้องถามตัวเองบ้างครับ เพราะตอนนี้คือที่เดียวที่คุณสร้างคลื่นใหม่ได้จริง และคุณก็ใช้เวลาทบทวนเวลาที่คุณอยู่กับปัจจุบัน จะไม่ว่าอดีตนั้นมันแก้ไม่ได้ ส่วนอนาคตมันก็ยังมาไม่ถึงครับ แต่ปัจจุบันนี้คือสิ่งที่คุณเลือกได้ เช่น สมมติว่าคุณนั่งทำงานอยู่นะ คุณจะตั้งใจก็ได้ คุณจะงีบ คุณจะแอบเอ่อฟังเพลง คุณจะแอบถ่ายฟีดข่าวเห็นไหมครับ คุณเลือกได้ว่าคุณจะเป็นคนแบบไหนในตอนที่คุณทำงานหรือใช้ชีวิตครับ ปัจจุบันคือพื้นที่เดียวครับที่แรงดึงดูดเนี่ยทำงานดีที่สุด ยิ่งคุณอยู่กับปัจจุบันได้ คุณจะยิ่งเป็นตัวเองได้ง่ายขึ้นครับ คุณจะไม่มีความคิดฟุ้งซ่านเลยนะเพราะว่าถ้าหากคุณมีความคิดที่ฟุ้งซ่านนะ สนามพลังงานก็จะแตก ถ้าคุณอยู่กับตอนนี้ สนามจะนิ่งแล้วก็ชัด เพราะฉะนั้นอาจจะใช้การนั่งสมาธินั่งเงียบๆก็ได้นะครับ กลับมาที่ตรงนี้ก็คือปัจจุบัน คุณจะได้หัวใจตัวเอง จิตวิญญาณคืนกลับมาครับ ข้อเก้า อิสรภาพภายในทำให้คุณนั้นมีเสน่ห์โดยธรรมชาติ เสน่ห์จริงเนี่ยไม่ใช่แค่การมีภาพลักษณ์ที่ดูดีนะครับ แต่คือการกลับมาเป็นคุณ คือเป็นไหมครับที่เวลาที่เราคิดลบมีพลังงานลบ อาจจะมีความล้มเหลวเสียใจหรือมีเรื่องที่เครียดกดดัน บางครั้งเราไม่ได้แสดงออกในแบบที่เป็นเรา เราแทบจะไม่ได้ยิ้มในแบบที่เป็นเรา เราแทบจะไม่ได้ขยับในแบบที่เป็นเรา เรารู้สึกเกรงไปหมด เคยเป็นอยู่ไหมครับ หรืออาจจะเป็นตอนนี้ก็ได้นะครับ เวลาคุณเป็นตัวเองเนี่ยพลังงานชีวิตและไวเบรชั่นทั้งหมดจะกลับมา เวลาคนอื่นเนี่ยเขามองเห็นคุณเขาจะรู้สึกว่า เออคนคนนี้มีออร่าบางอย่าง คนคนนี้ไม่ต้องพยายามให้ใครชอบ แต่เขาดูน่าหลงใหลมากเลย คนจะรู้สึกถึงออร่าคุณแบบนี้ เสน่ห์แบบนี้เป็นแม่เหล็กที่แรงมากครับ เพราะมันมาจากความเบาสบายในจิตวิญญาณตัวเองครับ เพราะฉะนั้นเสน่ห์ธรรมชาติเนี่ยคือผลจากการที่เราอยู่กับปัจจุบัน รู้สึกมีอิสรภาพในการเลือกนะ ไม่ต้องไปขึ้นตรงต่อโลกหรือใครๆนะครับ คุณไม่ต้องแกล้งเก่ง แกล้งดีนะ แกล้งอะไรก็ตามนะครับ ไม่ต้องแกล้งนิ่ง เป็นตัวเองครับ ดีที่สุดนะครับ และพลังที่ไม่ฝืนก็คือ มันทำให้คนอยากอยู่ใกล้เราครับ เพราะว่ามันเป็นพลังที่เบาสบายนะ ไม่เฟกนะครับ ไม่โกหก เสน่ห์เนี่ยไม่ต้องสร้างเพิ่มครับ แค่เอาสิ่งที่มันฝืนออก เดี๋ยวเสน่ห์ก็กลับมาเองครับ ลองหยุดฝืนวันละหนึ่งอย่างครับ อาจจะเป็นในแง่ของความรู้สึกหรือการกระทำได้หมดนะครับ หรือการคิดหยุดฝืนครับนะฝึกวันละนิดวันละหน่อยนะครับ ข้อสิบ ชีวิตจะไหลเมื่อคุณไว้ใจตัวเองและจักรวาลพร้อมกันคำว่าไว้ใจตัวเองคืออาจจะหมายถึงทักษะคุณนะครับในโลกภายนอก แล้วก็อาจจะหมายถึงการสื่อสารกับตัวเอง ส่วนจักรวาลก็คือ vibration สิ่งดีที่อยู่รอบตัวคุณ สุดท้ายครับ อิสรภาพเนี่ยมาจากสิ่งที่เรียกว่าความไว้วางใจ ความเบาสบายนะครับ คือคุณต้องวางใจครับ ไม่ใช่แบบวางใจแบบเพ้อฝันไม่ทำอะไรเลยนะครับ แต่ไว้ใจว่าฉันกำลังเติบโต ฉันไว้ใจทักษะฉัน ฉันเรียนรู้ได้ ฉันไม่ต้องควบคุมทุกอย่างก็ได้นะ เดี๋ยวจักรวาลจะพาฉันไปในทิศทางที่ใช่ ฉันซื่อสัตย์กับตัวเอง และฉันก็มีทักษะที่ยอดเยี่ยม คุณต้องไว้ใจมือแห่งผู้สร้างของคุณ สมองแห่งผู้สร้างครับ หรือดวงตาหรือร่างกายผู้สร้างของคุณ นี่คือคลื่นที่ทำให้ชีวิตไหลแบบไม่ติดขัด แบบไม่ต้องกัดฟันเลยครับ การไว้ใจตัวเองเนี่ย คุณจะไม่หนีความจริงของหัวใจและชีวิต คุณจะไม่บีบผลลัพธ์ คุณจะไม่แบบไปกดดันตัวเองนะครับ คือยังไงมันก็เกิดขึ้นนะครับ ความสำเร็จที่คุณต้องการในแง่ใดก็ตาม คุณเชื่อว่าสิ่งที่ใช่จะไหลเข้ามา การไว้ใจเนี่ยเป็นทักษะที่คุณจะต้องมีครับ หากคุณอยากจะใช้กฎแรงดึงดูดให้ได้ผลครับ คุณอาจจะเคยควบคุมทุกอย่างจนเหนื่อยนะครับ อยากให้ฝึกไว้ใจครับ แล้วคุณจะรู้สึกได้เลยว่าเหมือนฉันได้ชีวิตใหม่ ได้พื้นที่ใหม่ แล้วสิ่งดีๆเนี่ยจะเริ่มเข้ามาแบบค่อยๆเป็น ค่อยๆไปครับ โอป้าอยากจะฝากประโยคหนึ่งไว้กับคุณครับ อิสรภาพภายในเนี่ยไม่ใช่วันที่คุณหนีโลกได้นะ แต่คือวันที่คุณกลับมาอยู่กับใจตัวเอง จิตวิญญาณตัวเอง เลิกขออนุญาตใคร ที่จะมีชีวิตแบบนี้แบบนั้นหรือว่าคู่ควร ขอให้คุณจำไว้นะครับ แรงดึงดูดเนี่ยมันไม่ได้ถามคุณว่าตอนนี้คุณพยายามแค่ไหน มันถามคุณว่าตอนนี้คุณเป็นใคร คุณรู้สึกยังไงอ่ะ คุณเห็นภาพยังไงในหัวใจตัวเอง ถ้าวันนี้คุณเริ่มปลดล็อกตัวตนได้ แม้จะแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ตาม ขอแค่คุณเคลื่อนไปข้างหน้าครับ ชีวิตใหม่จะเริ่มไหลเป็นสเต็ปตั้งแต่วินาทีนี้เลยแค่คุณตัดสินใจ แล้วพอชีวิตคุณไหลนะ สิ่งที่ใช่จะค่อยๆไหลเข้ามาเองนะทีละเล็กทีละน้อยนะครับ นะตามพลังงานของการตัดสินใจของคุณ และถ้าคลิปนี้นะครับไปโดนจุดไหนในใจคุณ ก็ลองคอมเมนต์มานะครับ และแน่นอนครับวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดติดตาม Motivation Podcast เพื่อรับอาหารสมองคนสำเร็จทุกวัน